โอ้ยเอ็นดู เมื่อใหม่ดาวิกาเจอหลานพีเจครั้งแรกโดนหยิกเต็มเต็มมือ เผลอแป๊บๆครบ6เดือนแล้วค่ะสำหรับน้องพีเจลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของดีเจพุฒและจุ๋ยวรัทยา พัฒนาการเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง จนตอนนี้แม่จุ๋ยแทบจะอุ้มไม่ไหวแล้ว โดยล่าสุดค่ะคู่รักพุฒจุ๋ยก็ได้พาลูกชายไปร่วมแสดงความยินดีกับบ้านหรูหลังใหม่ของใหม่ดาวิกา พร้อมกับแชร์คลิปโมเมนต์น้าใหม่กับหลานพีเจที่เจอกันครั้งแรกก็ประทับจิตประทับใจไม่ลืมน้าใหม่ทั้งโดนหยิกทั้งโดนกัด เรียกว่างานนี้ถึงจะเจ็บแต่น้าใหม่ก็ยอม
ตุเลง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 
ตุเลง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 
ตึงตุเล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 
เอ้ย
มองใหญ่เลยอ่ะแม่ผมว่า
งตุเลง ลูก
อุ๊ย
เห็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
พี่เจ
ลูก
พี่เจมองอะไร
ฮะ
เฮ้ยยิ้มอ่ะโอ้ยอารมณ์ดี
พี่เจมองอะไรป้าลูก
อ่ะ อยู่กับน้องใหม่อารมณ์ดีโอ้ยแสงบ้านนี้ดีมากน้องใหม่ก็ผ่องมาก
จริงเหรอคะแต่งนี้ใช่ไหม
ผ่องแผ้ว พี่เจก็พลอยผ่องไปด้วยนะลูกเนาะ
พี่เจ
พี่เจทำไมอยู่เป็นน่ะ
น้ำลายน้ำลาย
อยู่กับพ่อกับแม่นี่ดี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 
มีอุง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 ด้วยนะ
อุ้งอุ้ง
เออ
มองพี่ก้าวอะพี่ก้าว
เขาหล่ออ่ะเขาหล่ออ่ะ
เฮ้ยอะไร อ่ะ
เขามองพี่ก้าวใหญ่เลย
น้องน้องอยู่เป็นเกินไป น้องอยู่เป็นเกินไป <laughs> แต่น้องจะกัดขาน้ำใหม่ไม่ได้ลูก
จะกัดขาแล้วอ่ะจะกัดขาแล้ว
เอ้ยหวานเขี้ยวเหรอคะ
เป็นเขี้ยวเหรอ
หวานเขี้ยวเหรอคะ
ทั้งหยิกทั้งกัดทั้งกิน
หวานเขี้ยวเหรอคะ
อยู่คนรั่ว
รักพีเจมากจริงๆทำไมเด็กทุก
อ๋อเขาเห็นว่ามันรั่วเลย
ใช่มันซึมออกมาอะไรเงี้ยทรงมันเบี้ยวๆอะไรเงี้ย
คนบนโลกต้องหยิกฉัน
พี่เจ
พีเจ
มันเขี้ยวเหรอ่ะ
อยู่หมอ
ฮะอะไรเนี่ย
เขาปากเบะแล้วอ่ะ
ไม่ได้ปากเบะ
ไม่เขาไม่ใช่ฝักเบะอันนี้คือ
เขาเหมือนเขี้ยวเลย
หนูควรจะปากเบะค่ะตอนเนี้ยข้างเนี้ยหยิกอยู่เนี่ย
เขาหยิกเหรอ
โอ้ยอย่าหยิกลูก
เขาหยิกแล้วเขารักนะเธอจะบอกให้เขาหมั่นเคี้ยว
จริงเหรอเด็กหยิกแล้วเด็กรักเหรอ
เหมือนผู้ชายบีบนมฉันก็แปลว่าผู้ชายรัก
เหมือนน้องเดมี่รักหนูไงหยิกหนู
หมั่นเคี้ยว
ลูก
ลูก
โอ้ยโหนั่งแล้วหล่อเลยครับ
เออนั่งแล้วเหรอลูก
แดงๆอ่ะ
อย่าไปทำน้ำใหม่สิ
อุ้ยแดงจริง
เขา
ลูก
ด้วย
ดึงขนเปล่าฉันว่าเขาดึงขนเธอมากกว่านะ
แดงจริงดิ
แดงจริงด้วยอะ
ลูกเป็นลิงเหรอ
เออแล้วเป็นลิงตุ๊กตาลิงเธออะ
ลูกค่
ฮะ
ได้ลูกนายยอม
ะ นี่น้ำใหม่นะลูก
หยิกเลยลูกหยิกต่อ
พี่เจ
จริงเหรอ
หยิกเหรอ
ปกติเขาไม่เคยหยิกพ่อแม่เลยนะ
กินมือ กินมือ ไม่ได้ลูกกินมือน้ำใหม่ไม่เอาลูก
ไม่ได้หนูไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
นั่นลูกไม่เอาลูก
พี่เจ
น้องใหม่
เดี๋ยวก่อนมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ